ในที่สุดหัวขาวในตำนานมันก็กลับมาแล้วครับผมแล้วก็มีชุดใหม่ด้วยนะ เป็นสีแดงครับผมหัวแดงนะแต่ผมว่า ไงอ่ะผมว่าชุดขาวมันก็เท่อยู่นะ แต่มาดูครับวันนี้มันจะหมดเยอะหรือเปล่านะถ้าถ้าหมดมากกว่า พันหกร้อย เพชรผมก็จะไม่เปิดนะครับวันนี้
Okay.
เพราะว่าผมว่าคิดว่านะไอ้ทรงหัวขาวเนี่ย สำหรับส่วนตัวผมนะผมชอบทรงนี้มากกว่าว่ะเนี่ย <laughs> ไอ้ทรงเนี้ยแต่งอย่างเงี้ยไม่เข้าหรอกครับผมมันต้องแต่งกับตัวนี้ครับผม นี่
Come meet my get too close.
ไฮยาโตะหรือไฮยาเตะวะจำชื่อไม่ได้ ไฮยาโตะโอเค <laughs> เนี่ยผมว่าแต่งเงี้ยเข้าดีครับผมผมว่าทรงผมขาวนี่ก็เท่แล้วนะ แล้วมาดูทรงผมขาว ในตำนานกันนะครับผม หัวขาวในตำนานนี่ครับผม มาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะหมดกี่เพชรนะตอนนี้มีอยู่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เพชรนะครับผม อืมเปิดดีไหมวะ เปิดดีไว้โนแพ็คด็อกเตอร์เลสเหรออันนี้คือ เซต แบ็คเคอร์เลคเลนเหรอ ชื่อมันยากอ่านยากอยู่นะ แต่ว่าเขาฮิตกันมากนะทรงหัวขาวเนี่ยผมก็คิดว่าจะเก็บไว้ เป็นตำนานในคอลเลกชันผมสักอันแล้วกันนะครับผมวันนี้
Okay.
มายังไงไหนแล้วก็เรามาเริ่มสุ่มกันดีกว่าครับผม อืมมี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เพชร เอ๊แบบไหนดีวะ เราต้องทำการ พิเศษไปก่อนเลยหนึ่งอัน เพื่อจะได้ กูยังพูดไม่จบเลยมึงเลือกให้กูแหละ เอ้ยงั้นลองสิบอันดิ ชุดดิ หนึ่งโอ้ยปิดข้ามเลยข้ามเลยไหมเนี่ยขี้เกียจรอ ปิดแอนิเมชันไปแล้วกันเออ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่มีดีๆแล้วตอนนี้ เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เพชรแล้วครับผม
Okay.
อ่ะ ได้อันนึงยังดีวะ ถ้าหมดเยอะก็จะไม่ซื้อนะเพราะว่าผมคิดว่าจะเก็บไว้เป็นคอลเลคชันเฉยๆนะเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นของในตำนานไง ก็เลยว่าจะเก็บไว้เป็นคอลเลคชันนะครับผม อืมยังไงดีวะ พิเศษสักทีแล้วกันเพราะมันเหลือ เศษห้าสิบ ป้าบ อือหือแทนที่มันจะแบบว่าเอออันไหนผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลยเนอะอันนี้ต้องมาสุ่มเรื่อยๆนะเนี่ย อ่ะสิบครั้ง ปฏิบัติ ปื๊ดเฮ้ย
เดี๋ยวผมอ่อยให้นะครับอืม
เฮ้ย เฮ้ย จริงปะเนี่ย เฮ้ย กูได้ชุดหัวแดงมาเฉยเลย โคตรถูก โคตรถูก เส้นใหม่โคตรถูกอ่ะ แต่แต่อันนี้มันมี เหลี่ยมๆด้วยว่ะหรือว่าเราต้องเปิดพิเศษวะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมมี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เพชร เหลือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เพชร ได้ชุดขาวแล้วครับผม เฮ้ย และหัวขาวกูล่ะเท่าไหร่วะเนี่ย ปาบหนึ่งที พิเศษไปทีอืมอีกทีเพราะพิเศษ โอ้โหเริ่มเริ่มเริ่มเยอะเริ่มเยอะแล้ว เฮ้ย บ้า เฮ้ย โคตรถูก โคตรถูกเลยเฮ้ย ยังถูกอ่ะ จริงปะเนี่ย คุณไม่ตาฝาดใช่ไหม หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเพชรเหลือ หนึ่งพันยี่สิบ เพชร หมดประมาณหกร้อยหกสิบเพชรเองเฮ้ย บ้า ง่ายขนาดนี้เชียวโอ้โหคอลเลคชันผม บ้าไปแล้วโอ้ยจัดไปเลยไม่คิดว่าจะถูกขนาดนี้ตำนานจริงๆครับผมตำนานจริงๆ โอ้โหคุณนี่เป็นตำนานจริงๆนะคุณ FreeDoM เอส เฮ้ยยังถูกอ่ะโอ้ยยี่มีตังค์ไปซื้อบัตร Booyah ได้แล้วเนี่ย
บ้า
มีเอฟเฟกต์ด้วย โอ้อันนี้ชุดแบบผู้ชายของอ๋อของผู้ชาย ผู้หญิงไอ้ผู้หญิงที่มีกางเกงเป็นรอยเลือดใช่ไหมตัวชุดเนี่ย เปิดดิครับรออะไรอ่ะ อือหืออือหือถูกขิงขิงโอ้ยเรียกไงโอ้โหสีแดงไม่เข้าเลย นี่สีขาวชิแค่ หล่ออ่ะ หล่อจัดจัดอือโอ้โหนี่ก็เท่ นี่ก็ขาวเหมือนกันอ่ะโหสามขาวแล้วเนี่ยหัวงอกแล้วมีเงินโผล่ด้วย เก๊เลือกไม่ถูกเลยเนี่ย โอ้โหหัวขาวกูเลือกเลยดิเฮ้ยนี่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 โอ้โหนี่ขาวอือนี่มันตระกูลหัวงอกกันชัดๆเฮ้ยยังถูกอ่ะเฮ้ยเขาเท่เลยอ่ะ บ้าไปแล้วอันนี้มีแซมขาว โอ้โหทีนี้คอลเลคชันผม หล่อจัดจัดแค่เฮ้ยเท่ว่ะ ยังว่าเห็นของใหม่เท่ไงอันนี้ก็เท่ผมบอกให้ถูกเลยสองสองทรงเนี่ยผมเลือกไม่ถูกจริงนะสองทรงเนี่ย โอ้บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วเอาหน้ากากไว้ก่อนนี่เอาแค่นี้ถ้าถ้าเราใส่เสื้อนี่ล่ะไอเสื้อมันเอาไปไหนแล้ววะ ไอเสื้อเลสไหนวะนี่นี่เสื้อเลส โอ้ ผมไม่ชอบรอยเลือดเลยอะ ถ้ามันไม่มีรอยเลือดจะสวยมากเลยเนี่ย อือหือบางคนอาจจะชอบก็ได้นะแต่ผมไม่ชอบอะโอ้โห แค่อย่างเท่รองเท้าอะรองเท้าไม่เท่าไหร่เนาะไปปล่อยไป รองเท้ารองเท้า อุ้ยแค่นี้คุ้มแล้ว หกร้อยหกสิบเพชรบ้าโคตรถูกโอ้โห กูดี ดีใจว่ะ ดีใจว่ะถูกจริงนึกว่าจะหมดสักสามพันตอนแรก หกร้อยหกสิบเพชรออกเลยครับผมโอโอเคผมวันนี้ดีใจมากๆเลยสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม อืมแม่งดีใจว่ะโคตรถูก ฝากกด sub ให้ด้วยนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเผื่อจะมีคลิปใหม่ๆมานะครับผมสำหรับวันนี้FreeDoM_ES ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมโอ้จบไวจริงจบไวจริงและทำนะครับผม
ラータム。